ผมเชื่อว่ามีคนอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ ที่เบื่อกับชีวิตในเมืองที่ต้องตื่นเช้าออกไปทำงานหรือออกไปเรียนในทุกๆวันเนี่ยทำให้เราเนี่ยเกิดอาการ burnout ขึ้นมาได้นะครับ และหนึ่งในจำนวนคนเหล่านั้นก็เลือกที่จะใช้เกมแนวปลูกผักนะครับ หรือว่าเกมแนวทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์เนี่ยเป็นทางออกในการคลายเครียดให้กับชีวิตในเมืองนั่นเอง แต่ไม่ใช่กับเกมนี้ครับผม เพราะเกมนี้เนี่ยจะทำให้คุณ <coughs> ผมว่าต้องจริงจังสักหน่อยเอ่มเครียดไปกว่าเดิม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 เรามาทำความรู้จักกับเกม Omega Crafter เอ่อจะเรียกรีวิวก็ไม่ได้เต็มปากอะเพราะว่ามันเป็นแค่ demo ซึ่งแค่ demo เนี่ยก็ตึงพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ หลังจากที่เราลืมตาขึ้นมาดูโลก พร้อมกับพูดคำว่า อืม ธรรมชาติ เราก็จะไม่รู้อะไรอีกเลยครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยไม่ได้สอนอะไรคุณเลย หลังจากที่โยนคุณเข้ามาในโลกใบนี้ เกิดมาในโลกอันแสนโหดร้ายที่ไม่มีเหี้ยอะไรแล้วก็ไม่ไม่สอนอะไรสักอย่าง ซึ่งเราเนี่ยก็ต้องคลำทางกันเราเองนะครับ โดยสิ่งแรกที่ผมเลือกทำเนี่ยก็คือไปสำรวจในตรงจุดนี้นะครับว่ามันคืออะไร ปรากฏว่ามันคือ transport นะครับ หรือว่าที่เอาไว้ใส่ของนะครับ แต่จริงๆเนี่ยมันดูเหมือน landmark ให้เราจำได้ซะมากกว่านะครับ ว่าตรงจุดนี้เนี่ยเราวางของวางนู่นวางนี่เอาไว้นะอะไรประมาณนั้น แล้วผมก็เริ่มสงสัยขึ้นมาอีกว่า เอ้าถ้ามี transport และไม้มาให้อย่างนี้เนี่ยมันต้องให้เรา craft ได้ใช่ไหมเออผมก็เลยหาเมนู craft ขึ้นมา และตอนแรกเนี่ยผมก็งงอยู่พักใหญ่เลยว่าทำไมวางพื้นไม่ได้ สรุปว่าเราเนี่ยต้องทำการสร้างรูปปั้นหรือ iconic ของเมืองของเราซะก่อนนะครับเรียกได้ว่าเกมนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเกมเอาชีวิตรอดธรรมดานะครับ แต่คุณเนี่ยต้องสร้างเมืองเหมือนริมูรุหรือว่าจูราเทมเพสขึ้นมานั่นเองนะครับผมว่าประมาณนั้นเลยนะฮะ ซึ่งพอผมปักรูปปั้นได้สำเร็จเนี่ย ผมก็เอา fragment นะครับที่ตัวเกมแถมมาให้รองเนี่ย ไปแลกเป็นน้องบอทออกมานั่นเองนะครับ และผมเนี่ยต้องการที่จะใช้ให้เขาทำงาน และสิ่งที่ผมเจอนั่นก็คือ อะไรวะ อ๋อ นี่ไง summon เฮ้ย เฮ้ย ฮะ อ่ะ ฮะ นานิโคเกะใช่แล้วครับ สิ่งที่ทุกคนเห็นนั่นก็คือสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าการเขียนโค้ดโค้ดโค้ด ฮะ เอ๊ะนานี้ ครับ นั่นแหละ ซึ่งในเกมนี้นะผมการที่เราจะสั่งให้บอทหรือว่าคู่หูของเราเดินตามและทำงานเนี่ยมันต้องเขียนโค้ดครับผม แต่ก็ไม่ได้โหดร้ายถึงขั้นระดับภาษา C หรือว่า Python อะไรอย่างนี้นะ เออ ซึ่งในเกมเนี่ยมันจะมีชุดคำสั่งมาให้เราใช้ได้อยู่แล้วนั่นเองนะครับ และก็สามารถนำมาเรียงต่อกันเป็นคำสั่งต่างๆได้นั่นเอง หากใครมีพื้นฐานในการเขียนโค้ดอยู่แล้วเนี่ย และก็ชื่นชอบในการปวดหัวนะครับ ก็ลองมาเล่นได้นะผมว่ารับรองครับว่าจุ่มกับมันเป็นครึ่งชั่วโมงแน่นอนฮะ What the เกมแบบสามร้อย ไอ คิว เออ นี่ไง เราสามารถ อ๋อ นี่นี่นี่ไปตัดต้นไม้ นี่ละคุณ let's go เออ ตัดต้นไม้ อืออืออือโห เราต้องแบบ เขียนอย่างนี้เลยเหรอโค้ดอะ หลังจากที่ผมวุ่นอยู่กับโค้ดอยู่พักใหญ่ ผมก็โดนบางสิ่งบางอย่างมาสะกิดที่หลัง และมันคือ เอ โหล โอ้ย หมู หมู ฆ่ามัน ฆ่ามัน ในตอนนั้นนะครับ ผู้ช่วยของผมเนี่ยก็เริ่มทำการโจมตี ผมก็นึกในใจว่ามันก็โอเคนะที่เราไม่ต้องมาโปรแกรมให้มันแบบว่า ถ้าเราถูกโจมตีให้หยุดตัดไม้แล้วก็มาโจมตี monster ก่อนอะไรอย่างนี้นะไม่ต้อง แต่มันจะทำการโจมตี monster ที่เข้ามาตีผู้เล่นให้เองเลย ในตรงจุดนี้เนี่ยผมคิดว่าดีนะครับ เปิดได้ เปิดปุ๊บ เอ้า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอาล่ะ เราพักจากการประจนภัยมาสร้างเมืองกันต่อดีกว่า โดยผมกลับมาที่เมืองนะครับ และได้ทำการทำโต๊ะ craft และที่ตัดไม้ขึ้นมา ซึ่งผมก็นึกได้ว่า เฮ้ย ที่เมืองเรามีน้องบอทอยู่ตัวหนึ่งนี่หว่า ที่ผมแบบว่าทิ้งไปตอนต้นเกม แล้วก็คิดว่า เออ เดี๋ยวค่อยมาโปรแกรมมันทีหลังแล้วกัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเริ่มโปรแกรมมาแล้วครับ โดยโปรแกรมที่ผมจะตั้งให้บอทตัวนี้เนี่ยก็คือการให้น้องเนี่ยไปหยิบไม้ที่อยู่ในกล่องนะครับ แล้วก็ให้น้องเนี่ยไปทำการแปรรูปนะครับ หรือ process ให้กลายเป็นลูกธนูให้ผมนั่นเอง ซึ่งกว่าจะได้โปรแกรมนี้ขึ้นมาเนี่ย ผมก็ใช้เวลางมอยู่นานเลยล่ะครับ เดี๋ยวขั้นตอนเป็นยังไงไปดูกันครับ ไป เอ้ย ได้แล้วว่ะ นี่ เอ้ย เยี่ยม มันใช้อย่างนี้นี่เอง โอ้โห นั่นแหละครับ ก็คือทั้งหมดของเกมนี้แล้วนั่นเองนะครับ จริงๆ มันมีแค่นี้จริงๆ ใน demo ซึ่งผมไม่รู้ว่าตัวเต็มมันจะออกมาแบบไหนนะ แต่ว่าสำหรับใครที่แบบว่าเกลียดการเขียนโค้ดเนี่ย ผมว่าควรเลี่ยงเกมนี้ไปเลยนะครับ แต่สำหรับใครที่อยากลองเนี่ย ผมก็แนะนำนะ มันสามารถทำให้เราเนี่ยมีความ advance ในการ create โค้ดขึ้นมาได้อะเออ แบบติดตามผลลัพธ์ว่าบอทของเราอ่ะมันจะทำอะไรได้มั่ง อะไรประมาณนี้นะ เป็นการฝึก logic อ่ะ เออ ผมคิดว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีเช่นกันนะ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับช่องเราหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะพยายามเข็นคอนเทนต์ดีๆออกมาให้เพื่อนๆ รับชมทุกอาทิตย์เลยล่ะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลากันไปก่อนไปแล้ว สวัสดีครับ เออ มา มาใส่ workbench เอ้ย ไม่ใช่ อ่า มาใส่โต๊ะครับปุ๊บ หลังจากนั้นครับ เราไปใส่คอนเทนเนอร์สอง ลองดูดิ ดึงมา ครับ ครับดิพี่ เออ ปอง ปอง เห็นยัง เออ ใส่เขาเฮ้ย เอา มานี่ ออกมา เอาโปรแกรมมันพลาดเลย เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้ว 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 ไปละ เฮ้ย ได้แล้ว ได้ โอ้โห ในงานทาส